สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Heroes Evolved กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวหนึ่งตัวละครครับผมนั่นก็คือนี่ครับ Mulan ครับผมซึ่งเมื่อเราเติมเงินครั้งแรกครับ เราจะได้ตัวนี้มาครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับว่า Mulan จะเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันที่ skill หนึ่งของ Mulan ครับผมเมื่อกดใช้ครับผม Mulan ครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็นะครับผมสามารถป้องกัน skill ประเภท Disable ก็คือ skill ประเภทหยุดนะครับ stun ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ได้รับความเสียหายน้อยลง 40% ครับผมจาก damage ที่โดนนะครับผม แล้วก็ครับผม จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็ จะสร้างความเสียหายจากให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% เป็นเวลา 1 วินาทีครับผมซึ่งนะครับเอฟเฟกต์จาก skill นี้จะหายไปเมื่อ Mulan นะครับผมโจมตีหรือว่าใช้ skill 2นะครับผม ก็ไปลองดูกันดีกว่าครับสำหรับ skill 1นะครับ
Step lightly.
วิ่งเข้ามาครับกดนี่ครับเห็นไหม ลองดูใหม่ครับ
Take out your blade and fight.
วิ่งเข้ามาครับกด นี่ครับ ทำให้เราเร็วขึ้นเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ กดอีกทีครับโจมตี
Dodge this.
skill นี้จะหายไปนะครับผม นี่ครับ ก็เมื่อเราโจมตีครับเอฟเฟกจะหายนะครับหรือไม่ก็เราใช้ skill 2เอฟเฟก skill นี้จะหายทันทีครับผม skill ที่2ครับผมนี่ครับจะสร้างความเสียหายทางกายภาพครับผม ให้กับ ศัตรูเป้าหมายครับในทิศทางที่เรากำหนดครับผม1ตัวนะครับผม ก็เป้าหมายจะโดน stun นะครับผมเป็นเวลา1วินาทีครับผมแล้วก็ครับ หาก Mulan ครับได้รับผลของ skill ultimate นะครับผม skill นี้ครับจะเพิ่ม ระยะเวลาในการ stun อีก1วินาทีครับเป็น2วินาทีนะครับผมนี่ครับก็ ถือว่าไกลพอสมควรครับ
I demand your respect.
โยนใส่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตีครับ แม่ โอเคครับสำหรับ skill นี้เนาะ มาดู skill ที่4ครับ ก็เป็น skill passive นะครับ skill ติดตัวของ Mulan ครับผมการโจมตีปกติของ Mulan ครับจะได้รับโบนัส damage แล้วก็โบนัส critical นะครับผม
Been destroyed.
สามารถทับซ้อนได้ถึง4 stack เลยทีเดียวครับผม แล้วก็ เอฟเฟกต์นี้ครับ จะหายไปครับหาก Mulan ไม่โจมตีภายใน10วินาทีนะครับผม แหม ก็ตามนี้ครับลองดูดีกว่าครับว่าเป็นไงครับผม
Multitasking is just part of being a good soldier.
นี่ครับ มาดูกันที่ skill ultimate นะครับผม skill 3ของ Mulan ครับผมก็การโจมตีธรรมดาของ Mulan ครับมีโอกาสนะครับทำความเสียหายได้2ครั้งนะครับผมแล้วก็ หากเราใช้ skill 2นะครับผมใส่ศัตรูนะครับผมก็ skill 2ก็มีโอกาสทำ damage ได้2ครั้งเหมือนกันนะครับผมก็ไปลองดูกันดีกว่าครับว่า เป็นยังไงครับผม นี่ครับ
Multitasking is just part of being a good soldier.
นี่ครับ ฟัน 2ครั้งใช่ไหมครับฟัน double นี่ครับ โอเคครับ เราใช้ skill 2ใส่ศัตรู
My blade glimmers once again.
ก็มีโอกาสทำความเสียหายเหมือนกันนะครับ2ครั้งนะครับผม
Has been destroyed.
ก็มาดูเกียร์ของ Mulan นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็ต้องบอกว่าเกียร์นี้ผมจัดขึ้นมาเพื่อเล่นเองนะผมคนอื่นอาจจะจัดแบบอื่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่ไอเดียของใครของมันแล้วกันนะครับผม อันแรกครับก็เป็นนะครับ Guardian Boot นะครับอันนี้ก็บวกเกราะให้เรานะครับมีโอกาส 70% ในการบล็อก damage นะครับผม ก็ สำหรับ Mulan เนาะ skill หนึ่งอาจจะลดความเสียหาย ให้เราก็จริงนะครับผมแต่ว่านะครับเมื่อเราโจมตีนะครับเข้าไปโจมตีหรือว่าใช้ skill 2 skill 1ผลของ skill 1จะหายนะครับผมอันนี้ก็เอามากันไว้เผื่อต้นเกมนะครับผม ช่วงที่เราเลเวลน้อยๆอาจจะโดนกด โดน damage นะครับผมหรือว่าเราอาจจะเข้าไปบวกนะครับผมอันนี้สามารถ ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับช่วงต้นเกมนะครับผม ต่อไปก็เป็น Dominik Mask แน่นอนครับ อันนี้หน้ากากดูดเลือดครับผม ก็ดูดเลือด เมื่อโจมตีมีโอกาสดูดเลือดแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มเลือดให้เรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเหมาะกับเราอยู่แล้วครับเพราะเราโจมตีธรรมดานะครับผมอันนี้ ต้องเข้าไปบวกเข้าไปคู่วงในอยู่แล้วครับ ต่อไปครับ Hellthorn อันนี้นะครับผม ก็บวก60 damage นะครับผมลด cooldown แล้วก็นะครับ เมื่อโจมตีครับ ก็ จะลบเกราะของศัตรูลง30ครับผมสามารถทับซ้อนกันได้3ครั้งนะครับผม ภายใน5วินาทีเนาะ เราโจมตีธรรมดาแถมการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสโจมตีได้2ครั้งด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสติด critical อันนี้เอาไปลบเกราะเข้าไปอีกครับ สามารถลบเกราะทับซ้อนกันได้ถึง90เกราะเลยทีเดียวนะครับโจมตีเนี่ย ศัตรูจะทนความเสียหาย แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้เร็วขึ้นนะครับ เร่ง damage ของเรานั่นแหละอันนี้นะครับผมต่อไปก็เป็น Godlike Cannon แน่นอนครับอันนี้ เพิ่ม100 damage นะครับผมแล้วก็ มีโอกาส ทำความเสียหายแบบ critical กับ 250% เลยทีเดียวเนาะอันนี้ ต่อไปก็เป็น Golden Staff นะครับผมก็ บวก81 damage นะครับผม แล้วก็มีโอกาส 75% เนาะ จะโจมตีแบบไม่พลาดเป้านะครับผม อันต่อไปก็เป็นนะครับ Emperor Armor แน่นอนครับ บวกเกราะให้เราครับเพิ่มความถึกให้เรานั่นเองครับแล้วก็บวก35 Attack Speed เนาะความเร็วในการโจมตีนะครับผมแล้วก็สามารถลบเกราะศัตรูได้แถมเพิ่มเกราะ ให้กับ unit ฝั่งเรานะครับฮีโร่ฝั่งเราที่อยู่ในระยะ 1,200 นะครับผม ก็ถือว่าเหมาะกับเราครับแล้วก็ชิ้นอื่นๆก็มีครับที่แนะนำนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ Juggernaut Blade นะครับผมเมื่อโจมตีจะสามารถลบ mana burn mana ของศัตรูลงได้ครับผมนี่ครับทำให้เราสร้างความได้เปรียบกับเราแถม กดใช้ก็จะ slow ศัตรูด้วยนะอันนี้ ถือว่าเหมาะกับเราอีกชิ้นหนึ่งครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้แล้วกันอันต่อไปก็เป็นนี่ครับ Sharpshooter Axe นะครับผมอันนี้ก็เป็นขวานแยกร่างเนาะอันนี้ถ้าใครจะเล่นสายแยกร่างครับ วิ่งเข้าไปแล้วกดแยกร่างยิง stun ใส่แล้วลุมโจมตีครับแม่ร่างแยกของเราก็มีโอกาสทำความเสียหายได้2ครั้งเหมือนกันนะ ต่อไปครับอันนี้แนะนำอีกอันหนึ่งก็เป็น Mace of Apocalypse นะครับผมเป็นค้อน stun เนาะอันนี้ เมื่อโจมตีจะมีโอกาสติด stun แล้วก็นะครับเพิ่มความถึกให้เราเนาะเพิ่ม strength นะครับผม แหมแล้วก็เพิ่มเลือดให้เราแล้วก็เมื่อกดใช้ครับจะสามารถ stun ศัตรูได้นะครับผมแหมก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะกับเราครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้แล้วกันครับ นี่ก็เป็นเกียร์ที่ผมแนะนำนะครับผม ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่า Mulan ครับจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกียร์นี้นะครับผม
Troops have deployed.
อยากไปเลนข้างนะครับหรือไม่ก็เข้าป่าแต่ว่า เพื่อนเรานี้ ไปหมดแล้ว ทิ้ง mid lane ไว้ให้เรานะครับเลนกลางนะผม ก็คงต้องมากลางแล้วแหละขออย่ายิ่งเจอ โอ้ไม่เป็นไรครับเจอตัวแบบนี้ไม่
My blade glimmers once again.
ตีใกล้เหมือนกันเราสบายอยู่แล้วครับแบบนี้ นึกว่าจะเจอตัวยิงไกลครับถ้ามา mid lane นี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับ นี่ครับ
My blade glimmers once again.
เจอตัวแบบนี้ก็ สบายครับ skill 2เรายิงใส่ได้เรื่อยๆนะครับ skill 2ตอดไปเรื่อยครับ
Multitasking is just part of being a good soldier.
นี่ครับเอาดิครับจะแลกเลย <laughs> เจอ ตัวโจมตีระยะใกล้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill 2เราค่อนข้างไกลอยู่แล้วครับก็ตอดเขาได้เรื่อยๆนะครับ skill 1ก็ ทำให้เราจังหวะถอยเรา
My blade glimmers once again.
ได้อยู่แล้ว ครับ นี่ครับ สับอีกทีหนึ่งนะครับ
First blood.
เพื่อนเราฆ่าไปแล้ววะ เลนล่างนะครับ
Take your own life. At least then you'll die with honor.
นี่ครับ ค่อนข้างที่จะนี่ครับตอดแล้วก็สับไปเลยครับ ค่อนข้างยืนเลนง่ายครับเจอตัวแบบนี้ครับปกติต้องไป เลนข้างหรือไม่ก็เข้าป่าไปแล้วนะครับอันนี้ รู้สึกว่าจะถอยกลับแล้วครับ
I demand your respect.
ขอเลเวล4ก่อนนะครับ ได้แล้วนี่วะ เดี๋ยวต้องออกแกงแล้วครับ ล่างก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับเราอยู่กลางก็ได้ครับ กดเลนนะครับ นี่ครับ
My blade glimmers once again.
สับอีก ทีนึงนะผม โอ้ยังครับ เรา
Our hero has been killed.
ใช้ รองเท้าบล็อก damage มาค่อนข้างนี่ครับ ดี กับเราครับช่วงต้น
I won't pretend to be a boy any longer.
เกมนะผมเราก็ตอดไปเรื่อยครับ skill 2ตอดไป
An ally has been slain.
เลนบนครับโดนแล้วครับผม เพื่อนเราเมื่อกี้ยังชมอยู่เลย อยู่ไม่ได้แล้วครับเมจิก้ามาเลนกลางแล้วผม ชิบหายแล้ว ผมจะเอาเป็น skill 4แล้วนำนะครับผม ก็เพิ่มอัตรา critical ให้เรา ครับผม
Take out your blade and fight.
เพราะว่าเราต้องโจมตีธรรมดาแล้วเราเพิ่ม damage นะครับต้องเข้าไปโจมตีธรรมดาครับก็เลยต้อง อัพเป็น skill ที่4ครับ skill passive นำนะครับผม คนเนี่ยจะอัพไม่อัพแตกต่างกันก็ได้นะนี่ครับเราซัดก่อนครับ ใส่เลยครับผมโดนล็อกว่ะ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เอ้าจูลงขอ
Multitasking is just part of being a good soldier.
มีเกี่ยว เร็วเหลือเกิน เรื่อง last shot เนี่ย ไม่เป็นไรครับเราถือว่า ช่วยเพื่อนนะครับผม นะครับ ต้องอาศัยการโจมตีธรรมดาซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ผมก็เลยต้อง อัพ4นำนะครับแต่ว่าคนอื่นอาจจะ
I demand your respect.
เล่นต่างกันก็ได้นะของใครของมันแล้วกันครับแบบนี้ นี่ครับเรามาช่วยเพื่อนต่อครับ จริงๆมันเป็นตัวไล่แก๊งได้นะครับเพราะ skill มันมี stun ไงแล้วก็มี skill วิ่งเร็ว แต่ว่าช่วงต้นเกมเราอะไรมากไม่ได้นะ ถ้าไม่รอเพื่อนบวกแล้วรอ last shot นะครับหรือไม่ก็ต้องนี่เข้าไปบวกกันขอกัน
Better I sacrifice myself than my aging father.
ขอกันอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้วะ โดนปั่นกันนะครับ แล้วล่างครับล่างล่างล่าง ไหวไหม เพื่อนไหวไหมน่าจะไหวนะลิลิตลิลิตเหรอ เอาดิน้องระวังมันระเบิดใส่นะ ไม่กล้าเข้านะเพราะเราบางแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะได้อยู่นะสตันถึงที่ขอ
My blade glimmers once again.
ไวเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเราได้คิวนะครับ ถือว่าให้เพื่อนไปแล้วกันแต่ว่าจังหวะนี้เลือดน่าสนเหลือเกินนะ
Blade and fight.
เมอร์ดอก เลือดน่าโดนเหลือเกินขอสักทีวะนี่เลยสับเลยครับผมขออีกทีนึง นี่ นี่ครับ ulti มาแล้วก็อัพ ulti นะครับ skill 3 โอเคครับได้1ตัวแล้วครับผม ข้างบนก็ หน่วยเรามาเข้าป่าต่อครับ มีดูดเลือดแล้วนะครับ ก็
Take your own life.
เร่ง damage เร่งฟาร์มรู้สึกว่ากลางจะโดนแล้วครับผม
Then you'll die with honor.
โดนหรือเปล่าเมจิก้า น่าจะไม่รอดอุ๊ยรอดว่ะ นึกว่าจะไม่รอดครับ ไม่รอดแน่ๆเอาแต่ว่าโดนแน่ครับนี่
Step lightly.
ขอเราวิ่งเร็วอยู่แล้วนี่ขอ เรียบร้อยครับ โอเคครับ skill 4เต็มแล้วครับ กลับไปเติมเลือด ไม่ดีกว่าวะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเลนอื่นเพื่อนก็ยังสบายดีนะครับ เรามีดูดเลือดแล้วเข้าป่าเร่ง damage เร่งฟาร์มต่อนะเร่งเงินนิดนึงนะครับผม นี่ครับอาศัยออกเลนออกป่าบ้างนะครับ ว่างๆก็
I won't pretend to be a boy any longer.
เข้าป่าครับเก็บเงินครับ จำเป็นต้องมีของ damage หนักๆนะครับตัวนี้ ตามความคิดผมนะคือเข้าไปนี่ต้อง กะว่า รอเข้า ต้องเข้าไปฆ่าได้อะจริงๆขอโอ้โหแต่ว่านิกิโอโดนไม่โดนครับแต่ว่าเรา stun ต่อครับผมไล่เลยดีกว่า เอาตัวบางก่อนตัวบางก่อนหนึ่งตัว ขอตัวนี้เลยลูกพี่ขอตัวนี้ ขอ stun พี่ขอยังไม่กลับเลยเรียบร้อยนั่นแหละครับผม
Dodge this.
สองตัวโอเคครับนี่นะครับ เราก็มาเติมเลือดครับเวะเติม <laughs> เลือดข้างทางนะครับ
I demand your respect.
ตอนนี้ เราเก็บไปสี่ตัวเลยนะแป๊บเดียวนะครับผม ก็แน่นอนครับ skill หนึ่งทำให้เรา ได้รับความเสียหายน้อยลงก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งเข้าไปดื้อๆเลยนะครับ จะเป็นต้องมีของ damage ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องอาศัยฟันธรรมดาเนาะ ไม่งั้นคือถ้าทำ damage ไม่พอเนี่ยเราอาจจะ ม่องทิ้งก่อนนะ ครับ
Take out your blade and fight.
<laughs> โดยเฉพาะลีนลิดนี่แหละครับขอสักทีได้ข่าวว่าถึก แสดงว่าของยังไม่มีครับยังไม่ถึกนะ <laughs> ลีลิดเหรอเดี๋ยว โดดเข้ามาใส่แต่ว่าโดนแบบนี้
My blade glimmers once again.
เรียบร้อยครับผม อันติมาครับ ลุยบนครับเรา เก็บเลยดีกว่าเก็บเลยดีกว่าเก็บเลยเก็บเลยดีกว่า เก็บเลยดีกว่าอะไรอะไร
Step lightly.
อะไรนี่ครับต้องเร่ง damage แบบนี้แล้วตัวบนครับเมอร์ด็อก ไม่รอดครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เราต้องออกมาเก็บเรื่อยๆครับแบบนี้ ว่างก็เข้าป่าครับต้องหา ต้องเร่ง item นะครับ
Take your own life.
เร่งเกียร์ของเราละ
At least then you'll die with honor.
เร่ง เกียร์ <laughs> เหมือนขับรถเลยวะ ต้องเร่งของเร่งของนะครับหาเงินเร่งของ ว่างๆก็ออกไป gank ตามเลนครับออกไปรอเก็บนะไม่ใช่ว่าเข้าไปแทงนะเราไม่ได้ถึงขนาดนั้น skill มันช่วยลดความเสียหายแต่ไม่ได้แปลว่า Mulan มันจะถึกนะครับ ต้องเหมือนเดิมครับสาย carry รอเก็บครับ ถ้ามีของมีเกียร์ค่อยออกเปรี้ยวได้นะ
Better I sacrifice myself than my aging father.
ค่อยสามารถบวกได้แต่ตอนนี้ ยังเร่งไม่ถึงนะครับ ขอเจาะเกาะก่อนนะ เร่ง item ก่อน แล้วเลนล่างอย่าพามันมาดิ <laughs> นี่กำลังฟาร์มมันแล้วก็พามันมาทำไม นี่พาเพื่อนมาทำไมเนี่ย เรากำลังฟาร์มนะ
I won't pretend to be a boy any longer.
เนี่ย เล็งของกันนะ รู้สึกว่า จะโดนไหมจูล่งโดนไหม เอาวะจูล่งเนี่ย น่าสนเหลือเกินนะครับอยู่คนเดียวเนี่ย น่าสนเหลือเกิน ในป้อมก็น่าจะได้นะ จูล่งให้มันโดดมานะครับนั่นไง เอาดีครับผมในป้อมก็เอาวะนี่ดักหน้าก่อนดักหน้าก่อน ขออีกหนึ่งฉับ เรียบร้อยครับหนึ่งฉับ นี่ครับ โอ้ skill เรา up เต็มนี่ค่อนข้างแรงนะลิลิตครับ ได้ข่าวว่าเถื่อนนี่ไม่มีใครกล้า1-1ใช่ไหมไม่มีใครกล้า1-1ขอลองหน่อยครับผมเฮ้เลือดเราน้อยกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่กลัวเรามีดูดเลือดเรามี block damage เรามี เถื่อนไม่ออกนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ
Multitasking is just part of being a good soldier.
อ่ะยังอยู่อีกตัวนึงครับผม เดี๋ยวมาขวางเวลาฟาร์มนะ เนี่ยยังมาอีกไม่อยากจะฆ่าเนี่ยใจดีเนี่ย ขึ้นบนดีกว่าครับ เราเล็งมือดอกครับ ได้ข่าวว่า มีเกาะแล้ว
I won't pretend to be a boy any longer.
ไม่มีใครกล้ายุ่งนะครับ นี่ไงจูโลกโดดใส่แต่ว่ากลัวที่ไหนล่ะมาไอ้น้อง มาดิ มาดิเอายังไม่กลับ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 ครับ ผม
My blade glimmers once again.
สองตัวครับนี่มีเกาะแล้วไงตีครับผมตีเกาะหายละเกาะหายเกาะหายน้องเกาะหายเกาะหายครับผม เอาดิครับ มา ไม่รอดหรอกดูแล้วดันเพลินแล้วเกินไม่มีคนอยู่ใช่ไหมดันเพลิน นี่ครับ เรียบร้อยครับหนึ่งฉับ ติดขี้เข้าไปนี่ขี้แตกแล้วผม
Better I sacrifice myself than my aging father.
มาต่อครับเรา เรียนไหนอีกครับ โอ้จัดไป12เลยเนี่ย <laughs> เราคนเดียวเนี่ย ถ้าเราไม่ฆ่านี่ก็คือ คงไม่ต่างกันละเกมน่าจะเรียกตุ้มเป๊ะไปแล้ว บนครับ แต่เพื่อนเราน่าจะได้ป้อมนะ โอ้โหอันนี้ก็ เก่งในป้อมแน่จริงออกมา
Multitasking is just part of being a good soldier.
ดิวะ เพื่อนเราได้ป้อมบนไปแล้วนะครับ เอาครับเลนนี้โอ้โหมากัน 4-5 ตัวเราไม่น่าเข้าครับ เราไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ว่า ต้องรอจังหวะนิดนึงนะให้เขา skill หมดก่อนหรือไม่ก็ เพื่อนเรายื้อนี่ครับยื้อไปแล้วเราสับเลยครับผม
My blade glimmers once again.
เอาแล้วครับ พีของเรามาแล้วครับผมพีของเสือนี่ ขออีกทีขอ stun โยนใส่อีกที ถ้าอยู่อีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งแล้ว
Your blade and
นี่ครับ
Double kill.
เราต้องรอจังหวะนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า แต่ถ้า1-1เนี่ยก็ไม่ได้กลัวแล้วครับหนึ่งนะ แต่ถ้ามา มากกว่าหนึ่งนี่ก็ ต้องดูก่อนนะครับว่า พอจะเก็บได้หรือเปล่าจังหวะเข้าแล้วเนาะนี่ครับ2ตัวแบบนี้ครับ แต่ว่าเราไม่กลัว <laughs> นี่เอาดิมีเกาะมีเกาะก็ตายได้มีเกาะก็ตายได้ มีเกาะก็ตายได้ครับผม จะมาสตันเราให้ป้อมยิงนะ เสียใจด้วยนะครับ นี่ครับมีดูดเลือดแล้วครับผม
I demand your respect.
1,500ครับโอ้โห ดู ติด <laughs> ขี้ที 1,500แล้ว นี่ครับ ยังวิ่งแล้วครับผมสับสับมุดตัวบางๆก็ได้บางๆก็บางๆก็บางๆหนึ่งตัว สองตัวครับผมอีกหนึ่งตัวอย่าเพิ่ง ขอ นั่นแหละ เรียบร้อยครับผม
Die with honor.
นี่เก็บให้เรียบครับ ชีวิต น่าจะ จบเกมแล้วนะ โอ้เราจัดไป17แล้วนะครับ ยังไม่ตายสักตัวเลยตอนนี้ รู้สึกว่า จะเล่นฟุกเหลือเกิน <laughs> เล่นฟุกมาก
My blade
นี่ครับจูล่งจูล่ง อ้าวเพื่อนเรานั่นแหละครับก็จบเกมครับ ตามนี้ครับสำหรับ Mulan ครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมดีดาวเลยไทยดูท่าทาง พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม